อามัสยาคะเนื้อเรื่องเรื่องราวเป็นยังไงเอ่ย
เรื่องราวมัสยา character มัสยานะคะ
เรื่องราวเรื่องราว
อ๋อเรื่องราวเรื่องราว
พี่เจี๊ยบเลยครับพี่เจี๊ยบเลยฮะพี่เจี๊ยบเลยฮะพี่เจี๊ยบเลยครับ
ค่ะ ก็คือละครมัสยานะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลเก่าแก่ตระกูลดังตระกูลหนึ่งชื่อว่ารัตนมหาศาลนะคะ ภายใต้การนำของท่านผู้หญิงรัตนมหาศาล ซึ่งรับบทโดยแม่ตุ๊กดวงตาตุงค่ะ แล้วก็ซึ่งแม่เป็นคนที่เคร่งครัดในเรื่องรักษาเกียรติยศชื่อเสียงของตระกูล โดยทั้งที่แบบว่ารวมทั้งเรื่องการเลือกคู่ครองให้กับลูกหลาน โดยพระเอกของเราร้อยโทรักรัตนมหาศาลนะคะน้องมิกค่ะ
ครับ
เป็นหลานชายสุดที่รัก เพราะฉะนั้นยิ่งทำให้ คุณย่าต้องเคร่งครัดในการเลือกลูกสะใภ้ลูกหลานสะใภ้มากอะค่ะ ดังนั้นเลยเป็นปัญหาอุปสรรคกับการความรักของพี่มิกอะเนาะ จนวันหนึ่งนะคะ จนวันหนึ่งจนมีมัสยาเนี่ยน้องมุกดา เข้ามาเป็นสาวทมนแก่นทมนซึ่งเป็นลูกสาวของคุณอาสันที่หนีออกจากบ้านไปหลายปีก่อน ได้กลับเข้ามาอยู่ในตระกูลรัตนมหาศาล พอเมื่อ น้องมุกดาได้กลับมาอยู่ในบ้านนี้ปุ๊บทำให้ความรักของพี่เริ่มสั่นคลอนนะคะหลังจากนั้นก็เลยเป็นเรื่องราวที่ทำให้ ทั้งคู่ เกิดเรื่องราวเกี่ยวกับความรักขึ้นมา ดังนั้นก็คือตอนนี้ก็คือ ความรักหรือความถูกต้องเนี้ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ ร้อยโทรักแล้วก็ตัวของมัสยาจะเป็นผู้ตัดสินในละครเรื่องมัสยานะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
นางเอกบ้าง
นางเอกมา
บทเป็นไงคะแก่นเซียวเลยเรื่อง
ก็ในเรื่องค่ะมัสยาจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีความแก่นแก้วค่ะ เป็นคนไม่ค่อยยอมคนเท่าไหร่ก็แบบเวลาใครสู้มามัดก็จะสู้ตอบค่ะ แต่ว่าจะยอมให้คนเดียวคือคุณย่า ใช่แล้วก็
กลัวบารมี
ใช่
ไม่ใช่เพราะย่าแก่
โอ้ย ค่ะก็จะเชื่อฟังพี่รักกับคุณย่าเป็นหลักค่ะ
ครับคุณย่าครับคุณย่า
ค่ะคุณย่าก็ โดยทั่วๆไปนะคะผู้ปกครองนะคะก็อยากจะให้ลูกหลานของตัวเองเนี่ยได้ในสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็เราก็คิดว่าสิ่งที่เราหาให้เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่สรุปแล้วทุกเรื่องเลย สิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุด มันก็ไม่ใช่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับบุคคลสองคนนะคะ ซึ่งเป็นพระเอกนางเอก คือไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะ ตัวคุณย่าเพียงแต่ว่าก็อาจจะเจ้ากี้เจ้าการมากไปหน่อย มันก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น แต่ถ้าไม่มีคุณย่ามาวุ่นวาย เรื่องมันก็ไม่เกิด มัสยาก็จบภายในตอนเดียว <laughs> เห็นไหมคุณย่าวุ่นเท่าไหร่ละครก็ยิ่งยาวเท่านั้น
มาขัดคุณย่าไม่ได้เลยนะฮะ
ไม่ได้ห้ามขาดห้ามขาด
ของขึ้น
<laughs> ค่ะ สนุกมากค่ะ
พี่มิกนะคะพี่มิกเจอคุณย่าปวดเรื่องเลย
ครับผม คุณย่าไม่ปลดหรอกครับคุณย่าคือผมจะเป็นสายอ้อนครับจะอ้อนคุณย่าอ้อนคุณแม่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นหลานรักครับผมแต่ว่า ด้วยความรักเนี่ยมันก็เลยทำตามคำสั่งของคุณย่าทุกอย่างไม่ได้ฮะก็เพราะว่าเราเริ่มหลงรักมัสยาในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องวุ่นวายว่ามัสยาก็มีศักดิ์เป็นน้องสาวเราด้วยแล้วก็คุณย่าก็แบบว่าถ้ารู้เรื่องขึ้นมาเนี่ยมันต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็บ้านแตกแน่นอนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาครับต้องรอดูครับแล้วก็รอลุ้นครับว่าสุดท้ายแล้วความรักจะเป็นยังไงครับผม
ค่ะ
พระนางฝากลูก
ก็ฝากละครเรื่องมัสยานะครับผมดูจาก ทีมนักแสดงนะครับก็รู้ว่าคุณภาพมากแค่ไหนนะครับผมแล้วก็เนื้อเรื่องครับจะบอกว่าเข้มข้นมากๆครับครบรสฮะมีหลายแบบนะครับกุ๊กกิ๊กมี จิกกัดด่ากันบูก็มีนะครับผม
ด
ราม่าก็เยอะนะฮะจะบอกว่าครบรสมากๆเลยครับกับละครเรื่องมัสยาครับผม